สวัสดีจ้ะสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า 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 สวัสดี สวัสดีนะคะ สวัสดีสุขคน เอากล้องกล้องกล้องอีหลากล้องอยู่นี่กล้อง กล้อง สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ฝนเอสแจ็คสันนะคะ เกม Minecraft นะคะ House of Raindrop EP ที่ 16 แล้ว เย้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 ขอบคุณสำหรับ New Subscribe นะคะ แล้วก็กดไลค์นะคะ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะ วันนี้จะมาตอบกับคอมเมนต์ของคุณอะไรนะจำชื่อไม่ได้ คุณ Aeroro C Double ไม่ใช่ Aeroro C Triple C Gamer นะคะ สวัสดีหลาย ๆ เด้อ จะมาขอตอบกับคอมเมนต์วิธีการเซฟเกมนะคะ แล้วก็แล็คนะคะ แล็ค คือเกมส่วนใหญ่มันก็จะแล็คเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว วันนี้เสียงดังนิดนึงนะ เพราะว่าฝนอยู่ร้านกาแฟนะคะทุกคน ก็เกมอ่ะมันจะแล็คอยู่แล้วนะ เพราะว่ายิ่งเราเล่นมากอ่ะหน่วยความจำมันจะยิ่งเยอะนะคะ ทุกคน เดี๋ยวฝนจะพาไปดู map ของฝนนะคะ ทุกคนก็คือจะไปเปิดโลกกันนะคะ เปิดโลก map ของฝนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ วิธีเซฟเกมเนาะตอบกับคอมเมนต์ก่อน วิธีการเซฟเกมก็จะมีแบบ manual นะคะ ก็คือกดที่ 3 จุดข้างบนนะคะ 3 จุดข้างบนฟังก์ชันนะคะ แล้วก็ save and quit นะคะ ก็คือกดบันทึกแล้วก็กดออกนะคะ อันนี้คือวิธีแรกนะ เนี่ยมันจะเซฟให้นะคะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือ การเซฟแบบอัตโนมัตินะคะ แต่ส่วนใหญ่อะมันจะนานๆเซฟที ถ้าเกิดว่ามีการเคลื่อนไหวบ่อยๆเนาะ มีการเคลื่อนไหวแบบบ่อยๆ แบบเราเดินไปเติมบล็อกไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ย มันจะมีการเซฟอัตโนมัตินะคะ ขั้นตอนการเช็คก็คือเข้าไปที่จุดเหมือนเดิมนะคะ setting นะคะทุกคน setting แล้วก็จะมีแบบว่าวิดีโอนะคะ ตรงเนี้ย แล้วก็เช็คนะคะว่าเราเปิดฟังก์ชันเนี่ยค่ะ show auto save icon นะคะ เราจะได้รู้ว่าเกมของเราเซฟอัตโนมัติหรือเปล่านะ กดไว้นะคะ ปกติตรงเนี้ยฝนจะปิด ถ้าเกิดว่าเห็นว่าแล็คๆอ่องๆ ฝนก็จะเซฟแล้วก็ออกเกมแล้วก็เข้าใหม่นะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแบบว่าขี้เกียจกดเซฟแล้วก็เข้าใหม่อ่ะก็คือเปิดตัวนี้ฟังก์ชันไว้นะคะ แล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะขึ้นไอคอนนะ เดี๋ยวฝนจะทำให้ดูนะคะ ทุกคน เดี๋ยวฝนจะทำให้ดูนะ สลับหน้าจอก่อน สลับเป็น first นะคะ สังเกตมุมฝั่งขวานะคะ ขวาด้านบนเนาะ มันจะมีกล่องแบบว่ากล่องที่เป็น auto save นะคะ มันจะแบบว่ากล่องลูกศรชี้ลงกล่องก็คือมันจะเป็นเซฟอัตโนมัติเนาะ หนึ่งแล้วก็ยังไม่ขึ้นเซฟอ่ะ เครื่องเราจะอองซะก่อน มันจะแล็คนะคะทุกคน ยิ่งถ้าเราอัดคลิปอัดอะไรเนี่ย ยิ่งแล็ค เพราะว่าเราใช้ตัวรอม เขาเรียกรอมไหม แรมก็คือหน่วยความจำ รอมก็คือการใช้ การใช้เครื่องนะคะ การใช้แบบ ขนาดเครื่องของฝนอะ สเปคสูงอะ ยังแล็คเลยทุกคน แต่มันก็ไม่ใช่สเปคสำหรับเล่นเกมหรอก เดี๋ยวพาเข้าไปดูหลังบ้านนะทุกคนนะ ตอนนี้ให้เพื่อนๆดูก่อนว่าเซฟ auto มันนานไหม อันนี้คือ 5 นาทีแล้วนะคะ น้องยังไม่ได้เซฟ auto ให้เลย ยังไม่มีไอคอนเซฟ auto มาเลย น้องไม่เซฟจริงเหรอ จะ 7 นาทีแล้วนะ มันจะเป็นกล่องนะคะ กล่องพัสดุ กล่องสีเหลือง แล้วก็ลูกศรชี้ลงนะ มันจะขึ้นแบบอัตโนมัติ นั่นไง มาแล้ว เนี่ย อันนี้คือการเซฟแบบอัตโนมัตินะทุกคน เกือบ 7 นาทีนะคะ แสดงว่าน้องจะมาทุกๆ 5-7 นาทีนะ เพราะว่าฝนน่ะอัดคลิปมาประมาณ 2 นาทีแล้ว แล้วค่อยโชว์ขั้นตอนการเซฟ auto นะคะ หุยมาทีเดียว 2 รอบเลยเว้ย ทุกๆ 5 นาทีเซฟครั้งหนึ่งนะคะ สรุปแล้ว ก็เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นฟังก์ชันเซฟ auto นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตัวสเปคเครื่องนะคะ ของฝนนะ พาเปิดกุไปเลย โอ้โอ้โอ้ 666 สเปคเครื่องนะคะ มันจะมาดูตรงที่ตรงไหนนะ จัดเก็บข้อมูลนะคะ แล้วก็หน่วยความจำนะคะ เนี่ยนะคะ แบตเตอรี่เหลือน้อยนิด เพราะว่าเล่นตั้งแต่ตี 5แล้วนะคะ จัดเก็บข้อมูล <laughs> จัดเก็บข้อมูลคือ200 กว่ากิกะไบต์อะดูสิ คือแบบว่าเกมฝนเยอะมาก แล้วก็คลิปวิดีโอฝนเยอะมากนะคะ ส่วนตัวรอมนะคะ รอมนี่สำคัญมากสำหรับการเล่นเกมนะ ของฝน8 กิก 8 กิกนะคะ ฝนใช้ไปประมาณ 4.4 4.9 นะคะ เหลืออยู่2 กิกะไบต์ อันนี้คือแบบโหดมากเลยนะ คือแบบใช้โหดมาก มันหลายแอปด้วยเนาะ แล้วก็เกมอ่ะเป็นอะไรที่ใหญ่ที่สุดละ เพราะว่าเปิดแทบจะตลอดเวลานะคะ แล้วก็กลับมานะคะ กลับมาที่เกมนะคะ เราจะไปตรงที่ ออกแล้วก็ก่อนเข้านะคะ เนี่ยแผนที่ของฝนอะคือมันจะมีอยู่3แผนที่ S Jackson นี่คือไม่ได้เข้าแล้ว แล้วก็ My World นี่ก็ไม่ได้เข้าแล้ว เปิดไปลองเล่นเฉยๆ ลองหาแมปเฉยๆนะคะ เนี่ย Survival ของ อ้าว เผลอกดเข้า เฮ้ย กดเข้าไปทำไม ออกก่อน House of Raindrop นะคะ มีทั้งหมด 123 เมกะบิตนะคะ ก็คือฝนเล่นแบบทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเที่ยงเย็นเช้าเที่ยงเย็นแบบเล่นทุกวันแล้วก็สร้างทุกวันนะคะ อันนี้คือแบบ มันก็ไม่ได้เยอะนะ แต่ว่ามันก็แหลกอาจจะเป็นเพราะว่าความร้อนของโทรศัพท์หรือเปล่า เพราะว่าเราเปิดตลอดเวลาเลยนะคะ เปิดเล่นตลอดเวลาคือแบบทำงานเหนื่อยได้หญ้าได้สวนเหนื่อยก็เข้ามาเล่นเนาะ มันก็เลยเป็นทรงนี้แหละจ้ะ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เสร็จ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ เรามาดูว่าทำไมเกมของเราถึงแหลกเนาะ แต่ส่วนการเซตภาพเซตหน้าจอนะคะ ฝนยังทำไม่เป็นนะคะ ฝนก็ใช้แบบ เคยเซตไว้ครั้งเดียว แล้วก็ไม่เคยเข้าไปเซตอีกเลยนะคะ คุณภาพหน้าจอน่ะ แต่เราก็แบบไม่น่าจะเกี่ยวอ่ะ เกี่ยวที่เราเล่นแบบเล่นเล่นแบบ เล่นเล่นไม่หยุดอะ <laughs> เล่นเล่นจนเครื่องจะพังอ่ะ เออ นั่นแหละ เล่นแบบโทรศัพท์ร้อนก็ไม่วางอะไรประมาณนี้มันติดลมเนาะทุกคน ยิ่งวางบล็อกยิ่งวางไปเรื่อยๆ อันนี้คือพื้นที่แบบปราสาทนะคะ หอสมุดขนาดใหญ่นะคะกำลังจะปูพื้นอยู่เป็น double floor นะคะ ฟลอร์แรกเป็นรองพื้นนะคะ ฟลอร์ที่2ก็จะเป็นแบบสูงขึ้นมาหน่อยนึงเป็น double floor เนาะ แล้วก็ฟลอร์ที่3ก็จะเป็น อาณาเขตของปราสาทนะคะ ก็จะเป็นแบบ เป็นบันไดขึ้นขั้น2ขั้น แล้วก็รองพื้นด้วยการปูปราสาทเนาะ ก็เดี๋ยวค่อยมาทำกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณ Aeroro C Triple C นะคะ Gaming ขอบคุณมากๆเลยที่ส่งคอมเมนต์เข้ามาถามเนาะ อยากจะบอกว่าทำใจอย่างเดียวจ้ะ <laughs> ถ้าเกิดว่าอัดคลิปนะคะ อัดคลิปแล้วก็เล่นไปด้วย ยิ่งเครื่องร้อนๆนะ เครื่องร้อนๆนะคือแบบว่า ทำใจอย่างเดียวนะคะ ก่อนที่เราจะอัดคลิปนะคะ เราต้องพักเครื่องประมาณ 10-15 นาทีให้เครื่องหายร้อนก่อน อุ๊ย รถเสียงดังมากเลย พักเครื่องให้เครื่องหายร้อนก่อนนะคะ แล้วค่อยมาอัดคลิปนะคะ อัดคลิปแบบประมาณ 5 นาที 10 นาทีนะคะ เพื่ออัพลงช่องนะคะ แล้วค่อยแบบว่าปิดคลิปแล้วค่อยโซโล่ต่อเนาะ แบบว่าตอนที่เราจะทำคลิปเพื่อให้เพื่อนๆดูอ่ะ ต้องพักเครื่องก่อนนะทุกคน ของฝนก็พักเครื่องนะ พักเครื่องชาร์จแบต แล้วก็ปล่อยให้น้องแบบพักเครื่องสักพักนึงอ่ะ ฝนค่อยมาอัดคลิปให้เพื่อนๆดู ขนาดฝนพักเครื่องขนาดเนี้ย เครื่องยังร้อนเลย น้องยังแหลกเลยนะคะ ก็เราต้องใจเย็นกับเครื่องนิดนึงเนาะ เราแบบมีโทรศัพท์เครื่องเดียวเนาะ จะได้อัดคลิปไปหลายๆรอบ หลายๆอัน หลายๆ EP ให้เพื่อนๆดูเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคอมเมนต์ แล้วก็ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ คุณ Aeroro C Triple C Gaming นะคะ สวัสดีจ้า ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ EP นี้นะ เจอกันใหม่ EP หน้านะ บ๊ายบาย